ให้ผมเล่าเรื่องเคสของการใช้กฎแรงดึงดูดแบบล่าสุดเนี้ยล่าสุดเลยเนี่ยแล้วเห็นผลเลยเนี่ยมีตัวอย่างให้ดูด้วย นะ พิมพ์อยากหน่อย มาวันนี้จะแสดงเดี๋ยวจะเล่าเรื่องกฎแรงดึงดูดที่ผม แสดงให้เห็นเลยว่า มันมีขั้นตอนมีวิธีแต่คอร์สที่2ผมแสดงให้เห็นเลยว่าเอาเรื่องของจิตวิญญาณเรื่องกฎแรงดึงดูดเรื่องที่ผมกำลังมาพูดเนี่ยจิตสำนึกจิตใต้สำนึกที่คุณมานั่งฟังกันเนี่ย ผมเคยพูดเสมอว่า ก่อนที่คุณจะลุกขึ้นไปทำอะไรที่มันเหนื่อยๆคุณรู้เรื่องนี้เรื่องเดียว คุณจะหายเหนื่อยเลย หายเหนื่อยจริงๆนะ แต่คนไม่เชื่อครับ คนชอบ ออกไปทำอะไรที่มันเหนื่อยก่อนไปเรียนอะไรที่มันยากก่อน แล้วก็ ไม่เห็นได้เลยไปแย่งเขาแข่งขัน แข่งแย่งไม่เห็นได้เลยเหนื่อยนะฉันคงแย่ฉันคงไม่มีประสิทธิภาพฉันคง ไม่ใช่คนเก่งนะ ไม่ใช่คุณทำได้แค่คุณไม่รู้วิธีถ้าคุณเอาภายใน ทำงาน มันจะง่ายแต่คุณใช้แรงเอาภายนอกทำงานกันหมดเลย มันเลยยาก เกี่ยวกับเรื่อง TikTok ผมจะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าตอนนั้นเนี่ย ผมมี TikTok ของตัวเอง นะอยู่ในโทรศัพท์ นะ ตัวที นะ มีผู้ติดตามประมาณ 5,000 คน 5,000 คนเนี่ยอานิสงส์มาจากอะไรรู้ไหม ใช้คำว่าอานิสงส์นะ อานิสงส์มาจากการที่ผมเป็นสตรีมเมอร์ สตรีมเมอร์คืออะไรสตรีมเมอร์คือเล่นเกมได้ตังค์เมื่อก่อนผม มีเอเจนซี่นะเป็นสตรีมเมอร์อยู่ใน Facebook เล่นเกมมีเซ็นสัญญามีผู้จัดการส่วนตัว นะครับทำงานให้ Facebook นั่นแหละนะเล่นเกมเฉยๆได้ตังค์อยู่บ้านเนี่ยนะตอนช่วงโควิด นะ ก็ใช้กฎแรงดึงดูดเหมือนกันอันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวค่อยย้อนไปถึง Facebook เอา TikTok ก่อน ตอนแรกผมเป็นสตรีมเมอร์เล่นเกมนะก็มีเด็กวัยรุ่นติดตามนะคลายเครียดประมาณ 5,000 คน แล้ว ผมก็เปลี่ยน ผมไม่ต่อสัญญา สตรีมเมอร์ไม่ต่อสัญญาใน Facebook นะ แล้วผมก็มาสอนเรื่องแบบนี้เอาสิ่งที่ตัวเองอยากสอน ก่อนหน้านี้เราทำอะไรเพราะ สนุกเรารู้เรื่องกฎแรงดึงดูดเราทำอะไรแบบยังมีเป้าอ่ะได้ทุกอย่างที่ต้องการเหมือนกันเนี่ยแม้กระทั่งสตรีมเมอร์ นะก็ยังได้เซ็นสัญญากับ Facebook มีเงินเข้ามาจากอเมริกานะ มีเป็น statement อ่ะดีมากเลย นะมีผู้ติดตามมีผู้ชมแต่พอเรามีลูกสาวผมมีลูกผมอยากทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ผมมาสอนแบบเนี้ยสอนแบบนี้เลย ผู้ติดตามจาก 5,000 เหลือ เดี๋ยว เหลือ 4,000 แล้วก็ลดลงเรื่อยๆเหลือ 3,500 อะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาไม่ชอบ เพราะคนที่ติดตาม 5,000 แรกอ่ะเขาติดตามเพราะเราเล่นเกมเราสนุกเราวัยรุ่น โอ้โหตอนนั้นคืออะไรรู้ไหม ผมกำลังเปิดคอร์สสอนเรื่องออนไลน์ แล้วนักเรียนเห็นว่าผู้ติดตามผมลดลงลดลงลดลง แล้วผมจะไปสอนเขาได้ยังไงผมก็เลยบอกว่า ทำไปพร้อมกันนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู จริงไหมใครที่ได้เรียนคอร์สนั้นกับผมบ้างพี่หงได้เรียนกับผมไหม ผมบอกว่าทำไปพร้อมกันนะ ผมจะทำให้ดูว่าผมทำได้ แล้วระหว่างทางผมมีท้อด้วยจริงไหมใครได้เรียนอยู่คอร์สนั้นน่ะนะไม่แน่ใจวันนี้มาดูด้วยหรือเปล่านะ ผมบอกว่าลองทำดู ทุกคนเลยทำไปพร้อมกันแล้วเดี๋ยวอย่าหยุดนะภายใน 1-2 เดือน แล้วผมไม่หยุด <coughs> ระหว่างทางเจออะไรรู้ไหม ระหว่างทางที่ยังไม่หยุดนะ แต่บอกก่อนนะว่าผมใช้เทคนิค15วันที่ผมเอามาสอนเนี่ยควบคู่กันนะแต่ผมจะเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่ผมเจอ นะคืออุปสรรค นะแต่ไอ้เทคนิคเนี่ยค่อยว่ากันนะ คืออุปสรรคคือผู้ชมลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆทำคลิปอะไรมาเนี่ยมีคนดู20 300นี่หรูละยอดวิว นะ300นี่หรูยอดวิวเวลาไลฟ์สดคนดู1คน1คนคือนักเรียน คนเดียว อ่ะผมเปิดอีกเครื่องนึงเป็น2คน ดูกันเอง พอผมทำ ไม่ได้ ใน15วันนั้นเนี่ยจะมีเรื่องของจิตสำนึกจิตใต้สำนึกผมใส่เข้าไปจิตใต้สำนึกนะล้างจิตสำนึกผมก่อนนอนผมทำอะไรบ้างปุ๊บปุ๊บตื่นนอนทำอะไรบ้างนั่งสมาธิยังไงหายใจผมมีวิธีหมดเลย แล้วผมทำตามนั้น หลังจากนั้น1เดือน คลิปมียอดวิวเป็นแสน เฮ้ย แล้ว ก่อนหน้านั้นก่อนที่เจอคลิปมียอดวิวเป็นแสนนะ ก่อนหน้านั้นอีก มีนักเรียนคนหนึ่ง ไปเจอกลุ่มแบบบ้านเขาจะมีเขามาเล่าให้ฟังว่าเป็นบ้านใน TikTok แบบเช่นคนนั้นไปไลฟ์ก็ไปช่วยกันไลฟ์ช่วยกันดูช่วยกันกดติดตามอะไรประมาณเนี้ย แล้วผมเนี่ยผมบอกว่าไม่ใช่มันไม่ใช่ทางผมเลยอย่างนั้นไม่ใช่ เรียนกับผมต้องเรียนแล้วเป็นผู้นำไม่ใช่ผู้ตามผมพูดอย่างนี้แต่ขออภัยนะครับใครคนที่ทำอยู่ผมขออภัยผมไม่ได้ว่าแต่ผมแค่บอกว่าเฉพาะผมจริงๆ ผมให้พวกคุณดู ผมก็ไม่เชื่อ แล้วก็ไม่มีคนดูยอดวิวหายแล้วพอผมทำคลิปสอนแบบนี้มันคลิปนานเนี่ย5นาทีบ้าง10นาทีบ้างเขาก็บอกผมมาอีกคนที่เป็นกูรูหรือคนที่เก่งด้าน TikTok บอกว่ามันต้องทำคลิปสั้นๆตลกตลกแล้วพอผมทำไป ก็มีอีกคลิปต้องสั้นกว่านี้นะต้องอย่างนั้นห้ามพูดถึงแอปสีฟ้าใครเคยได้ยินบ้างผู้ชมใน TikTok ห้ามพูดถึง TikTok ห้ามพูดถึงแอปสีฟ้าหรือ Facebook เดี๋ยวเขาแบนอย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวเขาแบนอย่าทำอย่างนี้เดี๋ยวเขาแบนคนจะไม่ดูเขาจะไม่ดัน ใครเคยบ้างผู้ชมใน TikTok นะเขาจะไม่ดันคลิป ผมทำทุกอย่างเลยที่เขาจะไม่ดันคลิป แต่ผมไม่ได้ทำผิดกฎอะไรเลยเพราะผมให้สาระแบบนี้ ผมสอนเรื่องดีๆผมรู้สึกแค่ว่า ทำดีมันต้องได้ดีสิวะแล้วผมก็ใช้กฎแรงดึงดูดของผมนะที่ผมทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจาก 3,000 มาเป็น 4,000 5,000 10,000 ตอนนี้ประมาณ 14,000 ยอดวิวเพิ่มขึ้นพวกคุณก็เลยดูผมได้ ดูเนี่ยเคยค่ะเคยค่ะใช่ไหม ผมทำทุกอย่างเนี่ยแม้กระทั่งตอนนี้ผมก็พูดถึง Facebook แต่สิ่งที่ผมพูดผมรู้เจตนาผมไม่ต้องการดึงผู้ชมจาก TikTok ไป Facebook ผมรู้ว่าคนดู TikTok ก็รัก TikTok คนดู Facebook ก็รัก TikTok ไอ้รัก Facebook รักตุ๊กตุ๊กอะไรล่ะ ลิ้นพันกันนะ คุณเห็นอะไรไหม กฎมีครับเคารพกฎ แต่ผมสร้างกฎของผมขึ้นมาเองผมเอาเจตนารมณ์ของผมเอาตัวผมเป็นกฎ แล้วให้ TikTok ทำตามผม ล่าสุด เมื่อ 2-3 วันที่แล้ว เอเจนซี่ ทาง TikTok ติดต่อมา ขอร่วมงานเป็น partner ด้วยเหมือน Facebook อะครับมีเซ็นสัญญาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผมต้องขอบคุณนะครับแต่ว่าผมปฏิเสธไป เพราะผมเคยทำแบบนี้มาแล้วใน Facebook มีผู้จัดการมีเอเจนซี่มาแล้ว ระยะเวลาประมาณที่ผมทำทั้งหมดนะ2 เดือนเข้าเดือนที่3กฎแรงดึงดูด ที่ผมใช้มันได้ผลเสมอ มันไม่เคยทรยศผม เพราะมันมาจากตัวผมไง มันไม่ได้มาจากว่าไปตามกฎอันนั้นไปทำตามบ้านนี้ไปทำตามติดตามคู่นั้นไปติดตามมาแล้วติดตามกลับถูกต้องสิ่งที่เขาทำถูกต้อง แต่ดูเหตุผลหรือระยะยาวดิ คุณจะทำยังไงระยะยาวอ่ะ เรามาอยู่ตรงนี้เพื่อพัฒนาให้เติบโตขึ้น ผมโตช้าครับระหว่างช่วงเดือนแรก คนที่ไปกดติดตามกันติดตามไปติดตามกลับติดตามไปหรือว่าไปดูไลฟ์หรือมีบ้านที่เขามีบ้านกันน่ะ ถูกต้องครับ ตอนนั้นน่ะผมผู้ติดตามลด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  แต่สุดท้ายผมใช้กฎแรงดึงดูดของผมผมสร้างกฎขึ้นมาเอง แล้วผมก็ฝังเข้าไปจิตใต้สำนึกแล้วมันสั่งทุกอย่าง ให้มาเป็นแบบนี้มันรวบรวม ไม่รู้แหละ TikTok จะมีกฎอะไรที่มันยากเย็นขนาดไหน มันได้เว้ย เพราะ เนี่ยใครที่อยู่ในกลุ่มที่เรียนไอ้เรื่องออนไลน์ของผมอะผมก็เอาให้ดูว่ามีเอเจนซี่ติดต่อมาจริงๆผู้จัดการต้องการจะร่วมงานด้วยแต่ผมได้ปฏิเสธไปผมแสดงให้ทุกคนเห็นแล้วว่ามันทำได้ทุกเรื่องที่คุณต้องการ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ Facebook ขอใส่แว่นก่อนเปลี่ยนละมาเรื่องของ Facebook ผมจำได้ นะผมเล่นเกมนะครับในคอมพิวเตอร์อันนี้ตัวผมนี่เล่นเกมนะเกมเนี่ยก็บังคับตัวใหญ่นะอะไรประมาณนี้ กฎของการจะได้เซ็นสัญญาใน Facebook เนี่ยต้องมีผู้ติดตาม 10,000 คน แต่ผมได้เซ็นสัญญากับ Facebook ตอนมีผู้ติดตามแค่ 3,000 คน ผมก็ใช้วิธีเดียวกัน เรื่องของกฎแรงดึงดูด